สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ คันนี้นะครับ TRITON ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รุ่นท็อปกับเครื่อง สี่ ล้อ จี ที Premium วันนี้คลิปนี้นะครับจะมาให้ชม ในเรื่องของพัดลมเสริมนะครับ พัดลมเสริมหน้ารถ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะไม่มี ซ็อกเก็ตของรีเลย์นะครับ แล้วก็ปลั๊กของพัดลม พัดลมเสริมระบายความร้อนตัวนี้จะไม่มีปลั๊กมาแล้วนะครับ การติดตั้งก็จะต้อง ถ้าต้องการติดตั้งพัดลมตัวนี้นะครับ ก็ต้องเดินสายไฟชุดใหม่ครับ ติดตั้งเพิ่มเข้าไป โดยสายไฟของ TDD AUTO นะครับ ก็จะเป็นสายไฟที่ ทำปลั๊กแท้ตรงรุ่นนะครับ ของพัดลมของแท้ แล้วก็การติดตั้งก็จะเป็นการติดตั้งสายไฟสามเส้นนะครับ สายไฟเส้นแรกก็จะเป็นไฟบวกเส้นนี้ครับ เส้นที่สองจะเป็นไฟลบ ติดตั้งที่น็อตกาวตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง การติดตั้งรีเลย์ครับ จะติดตั้งรีเลย์ที่ตำแหน่งนี้เลยครับ ที่น็อตด้านข้างนี้นะครับ สายสัญญาณที่จะนำมาต่อให้พัดลมสั่งพัดลมทำงานก็จะต่อที่สายสีขาวเส้นนี้ครับ พัดลมก็จะทำงานพร้อมกับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ มีการตัดต่อแบบนี้ครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดตัด ต่อแล้วนะครับ พัดลมก็จะทำงาน เมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์หยุดการทำงาน พัดลมก็จะหยุดครับ แบบนี้ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ TDD AUTO ได้เลยครับ สวัสดีครับ